สวัสดีครับผมอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดู การปลูกโกโก้ อายุ ได้เข้าหกเดือนนะครับห้าห้าเดือนเต็มเข้าหกเดือน นะครับในนี้สวยมากของคุณประเสริฐนะครับอยู่ที่ อำเภอสามเรือนบ้านไทรงาม นะตำบลสามเรือนบ้านไทรงามแล้วก็อำเภอศรีมโรงจังหวัดสุโขทัย นะครับ ดูนะเนี่ย คือโกโก้ที่ผมบอกฮะเวลา เขาได้อายุของเขาเขาจะแตกออกมาเป็นห้าห้ายอดเห็นไหมเนี่ย บางที่ก็มากกว่าห้ายอดนะครับเนี่ย แล้วเวลาการแต่งกิ่งแต่ง เนี่ยก็เอาถ้าต้นเล็กๆเนี่ยก็เด็ดใบแก่ทิ้งเห็นไหมเนี่ยแล้วก็เอาคุม ตอนนี้ของคุณประเสริฐเนี่ยเขามีทั้งเอาน้ำใส่ร่อง ปลูกข้างร่องแล้วก็มีไอ้ สาย นะครับทำน้ำไอ้ น้ำพุ่งนะครับเดี๋ยวดูหัวนะดูเนี่ยฮะน้ำพุ่งเห็นไหมสีเหลืองๆเนี่ย เจาะแค่นี้ฮะ คือเอ่อช่วย ในการลดน้ำ นะครับ กระท่อเมนเห็นไหม แล้ว ดูต้นที่อยู่ใกล้ต้นกล้วยนะที่ผมเคยพูดว่า ถ้าปลูกใกล้ต้นกล้วยเนี่ยเห็นไหมจะโตเห็นไหม เนี่ยจะโตแล้วก็เขายัง แล้วก็แตกยอดเอียนี้ออกออกมาเป็น ห้าห้ายอด นะครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวก็จะแตกอีกอย่างละห้านะครับ ถ้าไกลๆหน่อยก็สู้ไอ้ที่มันอยู่ใกล้ต้นไม้ไม่ได้เพราะว่าโกโก้มันเป็นไม้ ไม้ป่านะครับก็เนี่ยเขาดูแลดี อันนี้เข้าหกเดือนห้าห้าห้าเดือนเต็มเข้าหกเดือนนะครับเนี่ยดู ก็ปลูกสี่คูณสี่ก็จะได้หนึ่งร้อยต้นในหนึ่งไร่นะครับ ของบริษัทสยามโกโก้อินเตอร์เทรด นะครับน่าเป็น หลักประกันเลยว่าการปลูกโกโก้ในประเทศไทยนั้น ปลูกได้ทุกภาค นะครับผมมีคลิปวิดีโอ เอ่อทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสาน ก็โตทุกคนเพราะว่าการปลูกโกโก้นั้นต้องมีน้ำอันดับหนึ่งต้องชุ่มฉ่ำอยู่ตลอดเพราะว่าโกโก้นั้นเป็นไม้ ที่ไม่มีแก่นนะครับ ต้องน้ำนั้นต้องให้ถึงแล้วก็ต้องมีปุ๋ยครับ มีปุ๋ย ทั้งปุ๋ยเคมีก็คือ เอ็น พี เค แล้วก็พวกมูลสัตว์แล้วก็มีพวกใบไม้ใบหญ้าคุมรากไว้แล้วก็ต้องใส่ปุ๋ยฉีดฮอร์โมนโดยเฉพาะฮอร์โมนนี้ต้องฉีดเป็นประจำเอ่อเพราะว่าโกโก้นั้นพวกแมลงปีกแข็งนะครับนะเขาชอบมาก เพราะโกโก้นั้นเราเอาไปจิ้มพริกปิ้มปลาร้าจิ้มเอ่อพวกลาบพวกอะไรได้เลยนะเนี่ยยอดอย่างเงี้ย เขาจะออกเป็นรสมันๆนะครับอร่อยคนก็กินได้ เพราะเรากินผลได้ยอดมันก็ต้องกินได้ทีนี้แมลงมันชอบแต่ทำไมสวนของคุณประเสริฐไม่ เอ่อมีไม่มีแมลงกินเพราะว่าใช้ฮอร์โมนครับตามที่ผมแนะนำถ้าใครอยากจะได้ฮอร์โมนและให้สวยอย่างนี้มันเป็นทั้งฮอร์โมนเป็นปุ๋ยทางใบเป็น ยารักษาโรคกันมะลงแมลงอะไรอยู่ในนี้หมดเลย นะครับ ก็โทรมาพูดมาคุยกับผมครับอ่าเบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ หก สี่ สาม ห้า เจ็ด ห้า เก้า หก แปด ศูนย์ หก สี่ สาม ห้า เจ็ด ห้า เก้า หก แปด แล้วก็มีเบอร์ขึ้นทางใต้นะฮะในคลิปวิดีโอทุกวิดีโอ ครับเนี่ยสวยไม่มีแมลงกินเลยเห็นไหมเพราะว่าอาทิตย์ละครั้งนะครับ ก็เขาฉีดแล้วก็ตอนนี้มันต้นโตแล้วเขาฉีดเขาบอกว่า อาจารย์มันไม่กวนผมก็เลยไม่ฉีดก็เดือนละครั้งนะครับ ถ้าเดือนละสองครั้งก็ยิ่งดีเนี่ยมันเป็นปุ๋ยทางใบด้วย นะครับใช้น้อยฮะหนึ่งต่อ หนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรถ้านะถ้าถ้าเป้ตะพายหลังยี่สิบก็ใส่ เอ่อยี่สิบอ้าวทีนี้มาอธิบายในการปลูก การปลูกโกโก้นั้น ของบริษัทสยามโกโก้อินเตอร์เทรดนั้น เราร้อยต้นและแถมห้าต้นมีปุ๋ยให้ อ่ารองก้นหลุมตั้งแต่แรกแล้วก็คอยดูแลรักษา แล้วก็เอามาใส่เพราะว่าร้อยต้นนั้นเอาปุ๋ยหนึ่งกระสอบเนี่ยยี่สิบห้ากิโลเป็นปุ๋ยที่ดีมาก อ่ามีดินภูเขาไฟด้วยแล้วก็มีแร่ธาตุอยู่ในนั้นด้วย ไม่ใช่มีแต่ เอ็น พี เค อย่างเดียวนะครับทีนี้ เอ่อพอ เอ่อได้หนึ่งเดือนแล้วก็ผสมกับมูลสัตว์แล้วก็หว่านรอบๆเลยแล้วก็ถ้าให้ดีก็ต้องขุดขุดหลุมนะครับเหมือนเราพรวนดินไปด้วย ถ้าถ้าเราไม่มีเวลาขุดแล้วก็เอาใส่นะฮะ ถ้าต้นขนาดนี้ก็ห่างจากต้นนะฮะ เอ่อมาประมาณหนึ่งแขนแล้วก็โรยรอบๆพร้อมกับมูลสัตว์ผสมกัน เดี๋ยวโทรมาถามมาพูดมาคุยกันนะ อ่าอันนี้ก็ อ่าบอกคร่าวๆไปก่อนปุ๋ยหนึ่งส่วนที่ มูลสัตว์สามส่วนผสมกันแล้วก็โรย ถ้าต้นขนาดนี้ก็ ขันหนึ่งครับขันน้ำเราอะโรยไอ้ที่เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เขาพรวนไว้เนี่ยโรยรอบๆอย่าโรยใกล้นะถ้าโรยใกล้นี่ ตายครับใบเหลืองเลยแทนที่จะงามเพราะว่าเอ่อโกโก้รากมันเล็กกับเส้นผมแล้วเขาจะหากินตามผิวดินถ้าพวกเอ่อปุ๋ยมันแรงมันร้อนเนี่ยมันก็จะ ทำให้รากมันไหม้เพราะว่ารากรากฝอยที่หากินน่ะมันเล็กกับเส้นผมอีก แล้วก็มีรากแก้วนะครับเพราะว่าส่วนมากโกโก้เนี่ยเขาไม่ค่อยติดตาต่อกิ่งกันหรอกเพราะว่ามันเร็วฮะ เอ่ออันเนี้ยสวนเนี้ยมีดอกแล้วแต่วันเนี้ยเอ่อดอกมันสลัดเพราะว่าต้นมันยังเล็ก หกเดือนเนี่ยเข้าหกเดือนเนี่ยมันออกดอก คนที่ปลูกกับผมเห็นไหมงาม อันนี้คือห้าเดือนเต็มเข้าหกเดือนนะ เนี่ยดูฮะสูงท่วมหัวก็มี นะครับ แต่ต้นไม้จะให้เท่ากันหมดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะต้นไม้ยืนต้นนี่มันต้องมีเล็กบ้างสูงบ้างแต่เรียกว่าสมบูรณ์ทุกต้นเลย นะครับ อันนี้ก็สามร้อยต้นของคุณประเสริฐเนี่ยสามไร่ด้วยกัน นะครับ ก็ ครับตอนปลูกปลูกยังไงขุดหลุมอย่างน้อยให้ได้หนึ่งศอกครับ ลึกเข้าไปหนึ่งศอกแล้วเอามูลสัตว์อะไรก็ได้มูลเป็ดมูลไก่มูลวัวมูลควายมูลหมูได้หมดเลย ใส่ไปข้างล่างหนึ่งขันครับอย่าไปใส่เยอะนะถ้าใส่เยอะเดี๋ยวเป็นเรื่องอีก มันเค็มเกินเดี๋ยวค่อยๆอาหารอะไรก็เหมือนกับคนเรากินข้าวอ่ะอย่าไปกินทีให้มันอืด กินพออิ่ม เอ่อมันก็จะไม่เสียสุขภาพต้นไม้ก็เช่นเดียวกันใส่บ่อยๆแต่ใส่น้อยๆครับ อะไรมันก็ดีถ้าใส่ไปทีเดียวจะให้มันงามมันสำลักครับ อ่ามันกินเกิน เหมือนเราเลี้ยงปลาในตู้ปลาเงินปลาทองอ่ะลองอาหารให้มันกินมันมันก็กินมันไปอ่ะบางตัวนี่กินแต่ ท้องอืดตาย นะครับนั่นแหละเหมือนกัน ครับ ทีนี้ก็ แล้วตอนปลูกขุดหลุมหนึ่งศอกลึกหนึ่งศอกเอามูลใส่แล้วก็เอาดินกบเอาหญ้าใส่แล้วเวลาปลูกเท่ากับกระทงแล้วก็เอาปุ๋ยของบริษัทสยามโกโก้อินเตอร์เทรดรองก้นหลุมหนึ่งช้อนชาเอ้ยหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ข้าวข้าวดินตรงไหนที่มีปลวกมีมดก็เอาไอ้ฟูราดานใส่ นะครับแล้วปุ๋ยเรานี่รักษาไอ้กันไอ้เชื้อโรคอยู่แล้วนะครับวีต้าซอยที่เราแถมให้ ชื่อปุ๋ยวีต้าซอย ก็ ใส่ลงไป นะครับแล้วก็กลบดินแล้วก็เอาน้ำรด พอได้หนึ่งเดือนแล้วก็มาพรวนดินจากเนี่ยฮะ เนี่ยประมาณหนึ่งหนึ่งศอกเนี่ยครับ แล้วก็มา อ่าพรวนดินตรงเนี้ยกบเข้าไป แล้วก็ขุดหลุมแล้วก็เอาไอ้มูลสัตว์ กับปุ๋ย อ่าวีต้าซอย หรือถ้าหมดของเอ่อบริษัทก็ใช้สูตรสิบห้าเสมอหรือสูตรสิบหกเสมอเนี่ย ก็ผสมกับมูลสัตว์หนึ่งส่วนต่อสามมูลสัตว์สามปุ๋ย วีต้าซอยหนึ่งส่วนก็เอาโรยรอบๆขุดหลุมแล้วก็เอาดินกลบ เดือนนึงก็ทำทีนึงก็เวลาจะทำอีกทีก็วัดมาอีกหนึ่งคืบก็ขุดหลุมอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็เอาใส่ แล้วก็เนี่ยถ้าเราปลูกต้นไม้มันต้องดูแลคนขี้เกียจปลูกไม่ได้หรอกครับต้นไม้อะไรก็ช่างโกโก้เนี่ยบางคนบอกโอ้ยสำหรับดีก็ สำหรับคนขี้เกียจไม่จริงครับเนี่ยเห็นไหมของเขาเอี่ยมอ่องเลยเห็นไหมเนี่ยแล้วต้นไม้เขาขึ้นสวยเลย นะ โกโก้สำหรับดีกับคนขี้เกียจคนขี้เกียจอย่าปลูกครับเพราะมันต้องคอยเอารดน้ำใส่ปุ๋ยฉีดฮอร์โมนครับ นะครับอันนี้คือบริษัทสยามโกโก้อินเตอร์เทรดผมเป็นฝ่ายวิชาการแล้วก็ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของบริษัทสยามโกโก้ผมศึกษาโกโก้อย่างถ่องแท้แล้วครับว่ามันเป็นยังไง โทรมาคุยมาพูดกับผมได้นะฮะบริษัทอื่นบริษัทไหนก็ช่างที่ปลูกโกโก้แล้วไม่ได้ผลโทรมาคุยกับผมครับ เดี๋ยวผมจะให้คำแนะนำผมจะให้ความรู้เกษตรกรทุกคนที่ปลูกในประเทศไทยไม่ว่าบริษัทไหนผมก็ให้ความรู้ครับโทรมาพูดมาคุยกันแล้วก็ลองไปปฏิบัติอย่างที่ผม อธิบายให้สักสี่สาห้าต้นภายในหนึ่งเดือนเดี๋ยวก็รู้ครับว่ามันเป็นอย่างที่ผมพูดไหม อ่าผมสงสารเกษตรกรผมก็ลูกชาวไร่ชาวนานี่แหละก็อยากให้เกษตรกรลืมตาอ้าปากกันสักทีอยากจะกินอะไรก็จะได้กินอยากจะซื้ออะไรก็จะได้ซื้อถ้าใครปลูกโกโก้นะครับอย่างน้อยก็สักสองไร่ เก็บทีถ้าสองปีขึ้นไปมันก็จะเก็บได้อย่างน้อยก็คือร้อยกิโลแหละ สิบห้าวันเก็บทีปลูกทีเดียวยาวไปถึงจะเป็นร้อยปีแหละ นะครับเป็นมรดกให้ลูกให้หลานเก็บต่อได้ นะครับก็บริษัทเราตั้งอยู่ที่ ตำบลกอนโดอำเภอ ด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีชื่อบริษัทสยามโกโก้อินเตอร์เทรดมีผู้บริหารคนหนุ่มไฟแรงที่ผลิตปุ๋ยขายปีหลายแสนตันแล้วก็ แถมปุ๋ยให้เราด้วยแถมฮอร์โมนด้วยแล้วก็ บริษัทเราปลูกไปแล้วร้อยยี่สิบกว่าไร่ ก็ ทำประกันราคาให้ด้วยนะครับแล้วก็ กิโลละสิบบาทถ้าอยากจะทำเม็ดแห้งเราก็จะไปซื้อไปไปไปสอนในการหมักเม็ด ทำจะได้ทำเม็ดแห้งด้วยคือเราประกันที่ร้อยบาท ประธานของเราคนหนุ่มไฟแรงชื่อ คุณ มนูนศรีไต่ขำแล้วก็มีผู้บริหารฝ่ายการตลาดต่างประเทศคือ วิกเตอร์วอง นะครับ ผมอาจารย์สุทัศน์บ้านเขตวิทย์เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์วิชาการนะครับแล้วก็ส่งเสริม คนที่อยากจะปลูกโกโก้ทั่วประเทศครับ แล้วก็ส่งต้นกล้าเองไปบรรยายเองการปลูกเองนะครับ แล้วก็ไปที่ไหนผมก็จะมีมีวิดีโอให้ดูมีภาพให้ดูกับวิธีแนะนำการปลูกอย่างดีเนี่ยก็จะได้อย่างนี้แหละครับ ถ้าคนถ้าถ้าคนไหนที่ปลูกตามที่ผมบอกเนี่ย รู้จริงว่าการปลูกแล้วจะงามยังไงจะดีไงเนี่ยเนี่ยดูฮะหกเดือนได้อย่างเงี้ยครับ ยังไม่ถึงหกเดือนนะห้าเดือนเต็ม นะครับอันนี้เข้าหกเดือนนะครับก็จะได้อย่างนี้แหละครับ อ่าจะได้สวยอ่าโทรมาพูดมาคุยกันเบอร์อีกทีครับศูนย์ หก สี่ สาม ห้า เจ็ด ห้า เก้า หก แปด ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ถ้าเห็นคลิปวิดีโอผม เอ่อมีประโยชน์ให้แก่กับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงก็ กดไลค์กดแชร์กันไป นะครับส่งกันไปต่อๆกันไม่ปลูกกับบริษัทสยามโกโก้อินเตอร์เทรดผม ผมไม่ว่าอะไรเลยแต่อยากให้เกษตรกร รู้อีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าต้นพันธุ์ไม่อายุไม่สูงเนี่ยไม่ถึงยี่สิบปีขึ้นไปเนี่ย อันนี้ของเรานี่สามสิบกว่าปีนะ สามสิบสามปีสามสิบสองปีนะครับเอาเป็นแม่พันธุ์เอ่อต้นมันจะไม่แข็งแรงนะฮะแล้วก็มันไม่โตปลูกไปตายไปเหลืองไปแล้วก็พอออกลูกเอ่อเม็ดไม่โตไม่เต่ง เอ่อเม็ดลีบอีกต่างหากนะครับอ่านี้ระวังด้วยเพราะว่าตอนนี้อ่ามันมีหลาย หลายภาคแล้วและหลายคนที่ปลูกแล้วเม็ดมันไม่โตไม่เต่งแล้วมันไม่ดกเท่าที่ควรนะครับ แล้วก็บริษัทบางบริษัทเลือกซื้อด้วย คัดเกรดแต่บริษัทเราไม่คัดเกรดนะฮะซื้อรวมกันเลยแต่ต้องให้ ต้องปฏิบัติตามที่ผมแนะนำด้วยอย่าให้เม็ดลีบแค่นั้นเอง มีน้ำมีปุ๋ยมีฮอร์โมนแต่ถ้าทำกับผมเนี่ยยังไม่เจอเม็ดลีบนะ อ่าครับ อันนั้นเม็ดลีบทั้งมัน มันมากกว่า หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเม็ดลีบนะคนที่อ่าปลูกไปตามที่เขาแนะนำไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องฉีดฮอร์โมนเนี่ย อ่าเม็ดมันจะเล่ไม่เต่งนะครับอ่ะ ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ